ตอนนี้เราอยู่กันที่สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับ เดินมาประมาณ สี่ร้อย เมตร ก็จะมาเจอกับร้าน VISTRO นะครับ ซึ่งเป็นอีกร้านหนึ่งที่เราอยากจะมานะครับ เราก็มีลูกเพจของเรานะครับ แนะนำว่าอยากจะให้ลองมารีวิวที่ร้านนี้มากๆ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 เลยอ่ะ เพราะมันเป็นเมนูแบบ vegan ที่น่าทานมากนะครับ ร้าน VISTRO จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะฮะ คือเข้ามาในตัวร้านแล้วตัวร้านสวยมากอ่ะ บรรยากาศร้านดีนะครับ โอ้โอ้โอ้ตกแต่งร้านดีจังเลยอ่ะ คือใน VISTRO ตรงนี้เขาจะแบ่งออกเป็น สอง โซนนะครับ โซนข้างบนเนี่ยชื่อร้าน VISTRO นะครับ เสิร์ฟอาหารไปเรื่อยๆ ตามเมนูมีให้เลือกหลากหลายแบบเลย แล้วก็ในโซนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านที่ชื่อว่า Vizza นะครับ ขายเป็นพิซซ่า vegan นะครับผม แต่ว่าจะนั่งข้างบนหรือข้างล่างก็สามารถสั่งทานกันได้หมดเลยนะฮะ ร้านข้างบนก็ตกแต่งน่ารักมากเหมือนกันนะครับลองเข้าไปดูมีตู้เค้กมีอะไรด้วยตัวร้านข้างบนนะครับ ก็ถือว่าจัดที่นั่งแบบนั่งได้เยอะนะ ก็สวยงามตกแต่งด้วยต้นไม้อะไรแบบนี้ เฮ้ยดูบรรยากาศดีอะ อาหารมาเต็มโต๊ะเลย มันคือแบบเป็นร้าน vegan ที่ยกให้เป็นที่หนึ่งในดวงใจตอนนี้เลยอะเพราะว่าเราไปลองร้าน vegan ร้านมังสวิรัติร้านอะไรแบบนี้มาหลายที่มากแล้วนะครับ ที่บอกว่าแบบชอบมากจริงๆเนี่ยเพราะว่านอกจากอาหารที่หลากหลายแล้วเนี่ยในสไตล์ของ vegan หรือว่าจะดัดมาเป็นมังสวิรัติหรือเจบางเมนูก็ได้นะ แต่ว่าต้องติดต่อกับทางร้านมาก่อนนะครับ แม้กระทั่งการจัดจานการนำเสนออาหารในแต่ละรูปแบบเนี่ยยังสวยอะอาหารตาก็เอาโอ้โหดูชวนน่าทานมากแล้ว อย่างแบบอันเนี้ยอยากให้ดูมากดูดี เมนูเนี้ยผมไม่เคยเจอที่ร้าน vegan ที่ไหนมาก่อนเลยอะมาเจอที่ VISTRO นี่แบบคิดได้ยังไงอะโอ้โหสุดยอดจริงๆ เมื่อสักครู่ได้คุยกับเชฟด้วยนะครับ ตัววัตถุดิบต่างๆเนี่ยเขาก็คัดเลือกมาเป็นอย่างดี บางตัวเนี่ยนำเข้ามาด้วยซ้ำไปนะครับไม่ว่าจะเป็นชีสหรือว่าชีสบางตัวเนี่ยทางร้านเป็นคนทำเองด้วยซ้ำไปนะฮะอาหารวันนี้เราลองทานกันทั้งหมด หก เมนูนะครับแล้วก็มีของหวานด้วยมีเครื่องดื่มด้วย เครื่องดื่มก็จะเป็นคอมบูชาของทางร้านทางร้านก็เป็นคนทำเองด้วยนะครับ เอ๊ะผมเขย่าอย่างนี้ถูกต้องไหมอ่ะหรือจริงๆคนแค่แกว่งๆได้เนาะเหมือนกันเนาะโอ้ กินดี ขอชิมก่อนที่เราจะไปทานข้าวกัน ชอบผ่านเลยอ่ะเป็นคอมบูชาที่ดีมาครับ อยากให้ทานจานไหนก่อน ผมทานพิซซ่าก่อนแหละ พิซซ่าตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Forza Pizza นะครับ เป็นพิซซ่าสูตรพิเศษของทางร้าน ไม่ว่าจะเป็นชีสเนี่ยในพิซซ่าตัวนี้ก็ใส่ชีสไว้ สอง แบบด้วยซ้ำไปนะครับท็อปปิ้งข้างหน้านะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้โอเค ตรงนี้เป็นชีสแน่นอน ส่วนที่เราเห็นเป็นเนื้อเนื้อแบบนี้มันคือตัวไส้กรอกสูตรลับของทางร้านไม่บอกอยากรู้ก็มาทานเองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวซอสหรือว่าตัวการปรุงรสเนี่ยพอมันเป็น Forza เนี่ยมันจะเป็นรสชาติแบบมีเผ็ดๆมีความเป็นพริกอยู่หน่อยๆด้วยอ่ะคือต้องดีมากแน่ๆเลย อืมให้เป็นพิซซ่าวีแกนที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยฮะสำหรับตัวพิซซ่านะครับคือแบบว่าอยากให้ดูความหนาของแป้งบางมากๆอะนะครับคือพอเราบอกว่ามันเป็นร้านวีแกนหรือมันเป็นแบบมีพิซซ่าเราก็จะคิดถึงว่าเฮ้ยพิซซ่าแบบธรรมดาหรือแป้งแบบไม่ค่อยถึงที่หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ไม่ใช่เลยทางร้านนวดแป้งเองทำแป้งเองทั้งหมดทำออกมาแบบบางๆอ่ะคือใครชอบสไตล์พิซซ่าแบบไม่หนามากแบบบางๆสไตล์แบบนี้ใช่เลยนะครับแล้วก็ตัวชีสข้างบนเนี่ยปกติชีสเวลาที่เราไปเจอชีสวีแกนหรือชีสเจแบบนี้มันก็จะแบบร่วนๆนิ่มๆธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแต่ชีสที่นี่มีความหนึบด้วยมันมีความเหนียวเหนียวมีความยืดเวลาเคี้ยวเข้าไปในปากแล้วแบบเฮ้ยนี่มันชีสเจจริงหรอนี่มันชีสวีแกนจริงๆหรออะไรแบบเนี้ยดีสุดๆเลยอะนะครับอันนั้นคือพิซซ่าแล้วเราก็ยังมีไอตัวเมื่อกี้ที่ผมหยิบมาให้ดูวากิวแซนโดนะครับขนมปังทงคัตสึที่เป็นวีแกนเนื้อข้างในหนามากฉ่ำมากอยากให้ดูชัดๆเราก็ลองทานกันดูเลยแล้วกันนะฮะ อืม เมนูนี้ก็ดีขนมปังข้างนอกก็อบมากรอบๆเลยอะแล้วตัวเนื้อเนี่ยพอเอาไปชุบแป้งทอดแล้วคิดว่าคงมีการปรุงอะไรเพิ่มอีกนิดนึงไม่คิดว่าจะมีคนเอา Beyond Meat มาประยุกต์เป็นเมนูนี้ได้นะครับเมื่อกี้เราเห็นว่ามีทั้งสไตล์แบบอิตาเลียนนะครับมาทงคัตสึทงคัตสึอันนั้นตัววากิวแซนโดเนี่ยผมมองว่าจะเป็นญี่ปุ่นก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้เนาะเกี๊ยวเนี่ยกระโดดไปจีนเลยนะฮะอยากรู้ว่าน้ำข้างในของเกี๊ยวเนี่ยเป็นน้ำอะไรเนาะจะเป็นแบบจิ๊กโฉ่ธรรมดาหรือว่าเป็นซีอิ๊วหรือเป็นอะไรเนาะ ชิมทั้งคำเลยดีกว่า หน้าตาดูแล้วเดาไส้ไม่ออกเลยว่าเป็นไส้อะไรแต่ว่าชอบในความที่แบบโรยงาขาวงาดำมาข้างบนนะแล้วก็มีตัวน้ำมันพริกที่ราดมาข้างบนด้วยเนี่ยมันเลยดูสวยดูน่าทานมากเลยนะครับ อืมดี มีความเค็มๆของสาหร่ายด้วยไม่แน่ใจว่ารสรสเค็มมาจากอะไรนะครับในตัว dumpling ตรงนี้เราแอบไปกระซิบถามเชฟมาเขาบอกว่าตัวซอสเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นเกี๊ยวทั่วไปในร้านอาหารจีนก็อาจจะจิ้มกับซีอิ๊วหรือจิ้มกับจิ๊กโฉ่วหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าทางร้านเนี่ยเขาเลือกที่จะใช้คอมบูชาแล้วก็เอามาหมักจนมันเกิดความเปรี้ยวขึ้นมาแบบใช้แทนจิ๊กโฉ่วได้เลยแล้วสุขภาพดีกว่ามีโปรไบโอติกด้วยอะไรแบบนี้ส่วนไส้เกี๊ยวก็เป็นเกี่ยวเป็นแบบเกี๊ยวสไตล์ผักนะครับผักกับเห็ดแบบนี้โห ดีอ่ะชอบชอบมากๆด้วยส่วนเมนูถัดไปของเรานะครับก็จะเป็น Habibi Wrap เอองงไหมคือพอชิ้นใหญ่แบบเนี้ยแล้วเราอยากรู้ว่าไส้ข้างในมีอะไรมั่งด้วยตัวเขียวๆข้างนอกเนี่ยครับก็เป็น chimichurri sauce นะครับคือจำเชฟเขามาพูดแหละเอาจริงๆเราก็ไม่เคยทานซอสแบบนี้มาก่อนส่วนไส้อะให้ดูข้างในว่าไส้มีอะไรบ้างน่าทานมากอะแล้วแผ่น wrap ก็ย่างมาแบบดีไปซะทุกอย่างทานแบบคำโตๆเลยแล้วกัน อืมข้างในมีเนื้อเจอะไรสักอย่างด้วย อันนี้เราจะไม่แหกออกมาให้ดูนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรลับของทางร้านด้วย อยากรู้ต้องมาลองชิมดูนะฮะ ไม่ให้ดูดีกว่าเกรงใจ มีความเผ็ดเปรี้ยวหวานสดชื่นของผักกรอบ ตัวแป้งมีความเหนียว มีความหอมของการโดนย่างมา อืมกลมกล่อมมาก หลังจากตัวแรปผ่านไปนะครับ เราเหลืออีก สอง เมนู เมนูนี้นะครับ ชื่อว่า Freedom Falafel Falafel เนี่ยก็คือตัวอาหารแบบก้อนกลมๆ ชุบทอดแบบนี้แหละนะครับ ก็แล้วแต่สูตรของทางร้านว่าเขาจะเอาอะไรมาเป็นส่วนผสมในการปั้นบ้างนะครับ แล้วก็ในเมนูนี้พิเศษตรงที่ว่ายังมี chips แล้วก็สีชมพูนี่เห็นไหม เขาคือฮัมมูสนะครับ แต่ว่าเป็นฮัมมูสที่ผสมกับบีทรูทเลยได้เป็นสีชมพูสวยน่าทานแบบนี้ออกมานะครับ ทานแบบนี้ก่อนเลยละกันเนาะ อืมเป็นฮัมมูสที่ดี โดยส่วนตัวผมเนี่ยชอบทานฮัมมูสมากเลยอะหาทานค่อนข้างยากนะครับ จะทำเองก็ค่อนข้างลำบาก เพราะว่าตัวฮัมมูสเนี่ยก็คือทำจาก chickpea นะถั่วลูกไก่ที่เรารู้จักกันดีแล้วว่าโปรตีนก็ค่อนข้างสูง อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกตัวถั่วลูกไก่เอามาทำเป็นฮัมมูสแบบนี้ก็อร่อยมากนะครับ แต่ว่าพระเอกของเราคือชิ้นนี้ต่างหาก ชิ้นนี้นะครับพระเอกของเราเดี๋ยวอาจจะต้องหั่นให้ดูก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงขออนุญาตหั่นไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆ หลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักว่าตัวฟาลาเฟลเป็นยังไงนะฮะ ก็คือแบบนี้แหละ แบบนี้แหละ มันคือใช่ โหเนื้อดีมากเลยอะ อืม ในตัวไส้เมื่อกี้ที่เราทานไปตัวฟาลาเฟลเมื่อกี้มันจะมีความนัวของสมุนไพรความนิ่มของตัวไม่ว่าจะเป็นถั่วหรือเป็นส่วนผสมที่เขาผสมมาข้างในนะครับ อร่อยอะทำออกมาได้แบบกรอบอะข้างนอกกรอบแล้วข้างในนุ่มอะไรแบบนี้ดีมากเลยแล้วยังมี garlic dipping มีตัวน้ำจิ้มตัวซอสที่เป็นซอสขาวตัวนี้อีกด้วยนะที่ทานคู่กันนะครับแล้วก็เมนูสุดท้ายของเรานะครับสำหรับตัวอาหารนะฮะก็จะเป็นเบอร์เกอร์แต่ว่าเบอร์เกอร์ของที่นี่เขาชื่อว่าอูมามิเบอร์เกอร์นะครับเมื่อกี้ลองถามแล้วแหละว่าทำไมถึงต้องแบบอูมามิเบอร์เกอร์มันอูมามิยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้ดูตัวไส้ข้างในเป็นแบบนี้ มีการทำชีสขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ตัว patty เนี่ยตัวเนื้อเนี่ยของ Beyond Meat นะครับเราก็เชื่อว่าข้างในคงมีการปรุงรสอะไรอีกให้เป็นแบบรสชาติพิเศษของทางร้านนะครับตัวซอสตัวนี้ก็สีแปลกดีทางเชฟบอกว่าตัวซอสตรงนี้เป็นซอสของซอสพริกศรีราชาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรสชาติเผ็ดรสชาติเปรี้ยวนะครับ หรือว่าความนัวแบบความเนื้อแน่น ๆ ของ Beyond Meat ของเบอร์เกอร์เองเนี่ยอูมามิขนาดไหนต้องขอลองชิมดูก่อนนะครับ อืม อืม คือดีมาก ตัวแป้งก็ดี ซอสก็ดี เนื้อเบอร์เกอร์ก็ดี ตัว pickle ผักดองหรือพริกดองข้างที่ใส่มาก็ดี ชีสที่ทำเองก็ดีหลายๆร้านเนี่ยเอาจริงๆผมยอมให้กับร้านนี้เลยคือเรื่องของชีสคือเราลองทานชีสแบบ vegan มาหลายร้านมากแล้วอะแต่พอมาเจอของร้านเนี้ยมันไม่ใช่อะชีส vegan มันเปลี่ยนไปมันมีการเอามาทำให้เกิดความไหม้บนกระทะหรืออะไรแบบนี้เพื่อให้มันมาอยู่กับเบอร์เกอร์เป็นการดีไซน์รสชาติออกมาที่ดีมากเลยอะแล้วก็เฟรนช์ฟรายเนาะแทนที่จะเป็นตัวมันฝรั่งก็เลือกที่จะใช้เป็นมันหวานแบบนี้นะครับดูดีเข้าไปอีกอะเยี่ยมยอดสุดยอดชอบจริงๆ อืมอร่อยดีไปซะทุกอย่าง อันนี้คืออาหารหลักของเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเมนูของ VISTRO นะครับคือทางร้านเนี่ยเขามี สอง ยี่ห้อเนาะแบรนด์หนึ่งคือ VISTRO นะครับก็เป็นอาหารทั่วไปเลย อีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Vizza นะครับก็คือเฉพาะสำหรับพิซซ่าแต่ว่าถ้ามาทานที่ร้านเนี่ยจะนั่งข้างบนหรือข้างล่างก็เหมือนกันนะครับก็สามารถสั่งอาหารทั้งสองที่ได้ จะสั่งใน Grab หรือสั่งใน Food Panda นะครับก็สามารถสั่งได้ทั้ง สอง เมนูได้เหมือนกันนะครับแล้วตัวเมนูเนี่ยเยอะมากจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบสไตล์จีน สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ สไตล์ตะวันตกเมดิเตอร์เรเนียน คือเป็น vegan fusion น่ะนะครับ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ เจ๋งมากๆ พิซซ่าโอ้พิซซ่ามีหน้าเยอะมากจริงๆนะเนี่ย มีหน้ากะเพราด้วยอ่ะ มาเมนูสุดท้ายของเราของหวานก่อนที่จะอิ่มกับมื้อนี้ไป น่ารักมาก lemon bar ของเรานะครับสำหรับเมนูนี้เนี่ยขอกินก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาบอกสูตรนะฮะ ว้าว ดูดีมาก อืม อร่อย ไม่บอกว่าเป็น vegan ก็ไม่รู้ ตัว base เนี่ยมีส่วนผสมแบบในลักษณะของถั่วเนาะเป็นแบบอัลมอนด์หรือว่าผงมะพร้าวหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ทางเชฟเนี่ยเขาบอกมาว่าเมนูนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาล แต่ว่าใช้ความหวานจากน้ำตาลดอกมะพร้าว ดังนั้นแล้วเนี่ยทานได้อย่างสบายใจเลยอะขนมก็อร่อยอาหารก็อร่อย อยากให้มาอยากให้มากันจริง ๆ ดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่อยากจะสั่งหรือว่าอยากจะมาทานที่ร้านร้านเปิด สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับแล้วก็โดยเฉพาะนะครับในวันเสาร์และวันอาทิตย์ช่วง สิบโมงถึงบ่ายสองเนี่ยทางร้านจะมีเป็นแบบเมนูพิเศษอะ vegan brunch พอเราบอกว่าเป็น brunch เอ๊ะมันจะมีอะไรอยู่ในชุดมั่งเนาะเขาบอกว่าจะมี egg Benedict มีวาฟเฟิลหรืออะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมก็งงว่าเฮ้ย egg Benedict มันใช้ไข่ไม่ใช่หรอทางร้านบอกมันเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเขาเลือกที่จะใช้วัตถุดิบชนิดหนึ่งนะครับเป็นเต้าหู้นะฮะแต่ว่าผ่านกรรมวิธีในการหมักในการบ่มในการปรุงรสชาตินะครับให้ออกมารสชาติได้ใกล้เคียงกัน แล้วก็อร่อยเหมือนกันด้วยนะครับแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราจะขึ้นเว็บไซต์ ไลน์ แอด ไอ จี Facebook ของทางร้าน แล้วก็รวมถึงวิธีการเดินทางมาที่ร้านด้วยนะครับ ทางร้านมีที่จอดรถนะครับ ก็สามารถไปจอดรถตรงอาซาการ์เด้นได้นะครับ แล้วก็เดินออกมานิดเดียวก็ถึงที่ร้านแล้วครับ อยากให้ทุกคนได้มาอร่อยเหมือนกับผมในวันนี้ที่เนี่ยไปกินต่อแล้วดีกว่าบ๊ายบาย